เฮ้ย เห็นไหม ถือหอกเห็นไหมเห็นไหม สวัสดีครับ สวัสดีพี่วินเพื่อนลุงป้านาอาทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราเนี่ย นะครับ จะไปตามหาถ้ำนะครับ ที่เพื่อนแดงเนี่ยกับพี่ใหญ่นะพี่เล็กพี่ใหญ่เนี่ยได้ไปเจอคนป่านะครับ อาศัยอยู่ในถ้ำเนี่ย เพื่อนแดงบอกว่าเป็นสิบคนเลยนะครับ ไม่รู้ว่า <coughs> เราเนี่ยจะเจอหรือเปล่านะครับ ถ้าเจอเนี่ยรอบนี้เนี่ยผมเนี่ยยังไม่ได้เอาอะไรมานะครับ ยังไม่มีเครื่องพวกอาหารเสื้อผ้าเสื้อผ้ามาให้นะครับคร่าวๆเนี่ยผมจะค่อยๆไป ซุ่มดูก่อนนะครับ ว่ามีจริงๆหรือเปล่านะครับ ถ้ามีเนี่ยคราวหน้าเนี่ยผมจะเอาอาหารนะครับ แล้วเสื้อผงเสื้อผ้าเนี่ยมาให้นะครับ ซึ่งผมดูจากคลิปเพื่อนแดงแล้วเนี่ย ไม่มีเสื้อผ้าใส่เลยนะครับ มีแต่ใบไม้คลุมตรง ปิดอวัยวะนะครับ ก็ไม่รู้นะครับพี่ๆว่าเราเนี่ยจะเจอถ้ำหรือว่าจะเจอ คนป่าที่เพื่อนแดงกับพี่เล็กพี่ใหญ่เนี่ยเจอหรือเปล่านะครับ ก็ยังไงเนี่ยฝากพี่ๆเพื่อน เอฟ ซี ทุกๆท่านเนี่ยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามากันแค่คนเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าจะปลอดภัยหรือเปล่านะครับพี่ๆโอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกันต่อครับไป ลักษณะป่านะครับ ป่าไผ่หมดเลย นะครับ ต้องค่อยๆเลาะ นะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะพี่ๆ ก็ยังไงเนี่ยฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อ ผมก็อยากมาเจอกับตาไง ก็เลยต้องมาดูสักหน่อยนะครับ อื้อหือ แล้วเมื่อคืนเนี่ยผมอยากจะบอกว่าฝนเนี่ยตกทั้งคืนเลยนะครับ หนักมาก พี่ๆเพื่อนๆเลยได้ยินเสียงน้ำป่าไหลจากด้านล่างโน้น เนี่ยฟังนะครับ ดังมากพี่ๆโคตรดังเลย คือน้ำมาแรงไง น้ำป่าไหลหลากอันตรายนะครับ นอนป่า อ๋อ น้ำทั้งนั้น อ๋อ ใจเย็นพี่พี่ เดี๋ยวค่อยๆหาทางเดิน ไอ้ตรงนี้มีผาหินนะ ได้ยินเสียงน้ำไหม พี่ โอ้ สูงเอาเรื่องนะเนี่ย ไม่รู้ว่า ถ้ำเนี่ยอยู่ด้านล่างนี้หรือเปล่า แต่ผมจะเดิน หาทางลงดู ไม่มั่นใจว่าตรงนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าคร่าวๆเนี่ยข้างฝั่งเพื่อนแดงเดินเนี่ยจะบริเวณนี้แหละถ้ำอยู่แถวๆนี้แหละพี่ๆนะเดี๋ยวลองลองเดินค่อยๆหาทางลงดีกว่า ตรงนี้มีถ้ำอยู่นะ ฝั่งนี้ เป็นผาหิน นะครับ มันไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะลองเดินลงไปด้านนู้นแล้วก็เดินลงไปข้างล่างนะครับ ฝากพี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เพราะว่าวันนี้มาคนเดียวด้วยนะครับพิซซ่ายังไม่มาเลยนะครับพิซซ่าดูแลพ่ออยู่ นะครับ ป่าเนี่ยรกมากพี่ มีดก็ไม่ได้เอามาด้วยนะครับ ต้องไปเรื่อยๆ เสียงน้ำก็ดังมาก เมื่อกี้ตอนขึ้นมาผมโดนผึ้งต่อย ปวดมาก ดูดิทางลงกันดารมากเลยนะ เราจะไปลงตรงช่องนู้น ลงช่องนี้ โอ้โหต้นหนามอีกแล้ว เฮ้ย พี่เจอร่องรอยคนเดินว่ะ เนี่ย ผมเจอกับร่องรอยคนเดิน นี่นะ เป็นรอยตีนขนาดใหญ่เลย ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีก ร่องรอยคนแน่ๆอย่างเงี้ย เหมือนจะเดินขึ้นไปด้านบนไม่รู้ว่าเป็นคนป่าหากิน ของป่าหรือเปล่าหรือว่าสัตว์ป่า หาล่าเนี่ยเนี่ย เนี่ยพี่พี่ เนี่ย เป็นทางเดินลงเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยพี่พี่ เดินลงไปด้านล่างนี้ นะครับ ลอยขึ้นไปอย่างใจเลยโอเคเดี๋ยวไงผมจะลองเดินลงไปด้านล่างนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไว้เจอกันด้านล่างเลยครับพี่พี่ไป โอเคนะครับพี่พี่ตอนนี้เนี่ยผมเดินมาถึงทางเข้านะครับดูมีรอยเท้าด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่า ข้างในจะมีถ้ำหรือเปล่านะครับดูนะ นี่มีรอยเท้านะครับ เจอไหม เนี่ยรอยมันมาแถวนี้นะครับ ผมเดินตามรอยเท้ามานะพี่พี่ เนี่ย ตรงนี้ไม่มีถ้ำเลยครับ ไม่ใช่ถ้ำพี่พี่ เหมือนเป็นทางผ่านหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรวะพี่พี่ เฮ้ย น่ะ เจอไหม คนป่าหรือเปล่าวะ ถือหอกด้วยเฮ้ย พี่ผมว่าน่าจะใช่นะ เอ้า นู่นนู่น ผมว่าใช่ อ๋อ ถือหอกด้วย เหมือนเป็นไม้ไผ่ปลายอยู่นะ นู่นไงนู่นไง เจอไหม เราจะมา ถาม เผื่อเราช่วยเหลืออะไร เฮ้ย แล้วตรงนี้เหมือนเป็นรอย เหมือนมี รอยอะไรไม่รู้อะเยอะแยะเลยดูดิ เดี๋ยวเราจะลองเดินตามดู แต่ผมว่าใช่ ผมจะเก็บรองเท้าไว้นี่แหละ เสียงเสียง ได้ยินไหม ได้ยินเสียงกันไหมครับ ได้ยินไหม เนี่ยรอยตีน รอยตีนใหญ่มากเลยอ่ะ ดูดิพอผมอ้านิ้วเลยนะดูนิ้วโป้งดิ โคตรใหญ่เลย เฮ้ยนู่นนู่นนู่น โอ้ยข้างบนเป็นถ้ำ ได้ยินไหม เฮ้ยนู่น พี่ เจอไหม เจอกันไหมพี่พี่ เมื่อกี้อยู่บนถ้ำอ่ะ ขึ้นทางไหนวะ ไปไหนแล้ววะ หายไปไหนแล้วไม่รู้ ไวมากเลยอ่ะ นู่นแล้ว เหมือนเรียกพวกกัน เจอ ถือมีดไม้ไปแล้วเหมือนกลัวเฟี้ยงมาหาผมมากเลย ไปไหนแล้ววะ นี่มันมีลูกไม้ด้วย เฮ้ย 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 เหมือนกลัวคนเลยอ่ะ ผมไม่ทำอะไรครับ ผมไม่ทำอะไรร่างกาย เหมือนเขาจะมาหากินลูกไม้พวกนี้หรือเปล่าเนี่ย ขึ้นเขาไวมากเลยอ่ะ วิ่งโคตรไวเลยพี่พี่ ตามไม่ทัน โคตรไวเลย ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะพี่ เฮ้ย จะจ่าเลย โคตรไวเลย นะนะ เจอไหมครับ ดูรอยตีนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยนู่นนู่นนู่น เห็นไหม ถือหอกเห็นไหมเห็นไหม หายเลย โอ้ยข้างบน เฮ้ยใช่ป่าวะ ใช่ใช่ เจอไหม นะ นะ เหมือนเมื่อกี้เหมือนมันจะเคลี้ยงหอก เหมือนมันจะเคลี้ยงหอกใส่ผม ไปไหนแล้ววะ หายเลย หายไปไหนวะ ก็อาจคลิปหน้าเนี่ยผมจะเอาของกิน หรือเสื้อผงเสื้อผ้า มาให้นะครับ ฝากพี่ๆเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะใครอยากอะไรมาให้ก็ส่งมาได้นะครับติดต่อเพจผมมาได้นะ เฮ้ยเฮ้ยมันจะเฟี้ยงคอเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้วพี่พี่ มันเขาน่าจะนึกว่าผมมาทำลายร่างกายเขาหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ผมล้มขาผมโดนหิน อ๋อ โอ้ เหมือนขาเหมือนจะหักเลยอ่ะ เขาเดินลงไปข้างล่างเหมือนจะไม่เจอผมนะ ขอให้เป็นอย่างนั้น อ๋อ เขาน่าจะนึกว่าผมมาทำร้ายร่างกาย หรือว่ามาคุกคามที่เขาหรือเปล่า คิดน่าอาจจะ เอาอาหารมาวางให้เฉยๆ อ๋อ พี่พี่เอ้ย ขาเนี่ยปวดไปถึงน่องเลยอะ ดูขากล้องผมเลย ถึงกับเกือบหัก ไม่รู้ไปทางไหนแล้วนะ อ๋อ แล้วทางเดินไม่ทางไหนวะ ชิบหายแล้วพี่พี่ ต้นไม้ใหญ่เดี๋ยวจะลองเดินดูไปข้างล่าง ดูทั้งตัว ลงสูงมากคลิปนี้ รองเท้ารองเท้าหายไปไหนแล้วไม่รู้ ถอดไว้เจ้านายจำได้นะ ไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้เขาโยนหอกลงมา เกือบโดนผมละ แต่จะลองเดินลงไปดูข้างล่าง ไปทางไหนแล้ววะ น่าจะมาบริเวณนี้แหละผมว่า ต้องค่อยๆเดินลงมานะครับ ไม่กล้าส่งเสียง หอกเมื่อกี้น่าจะเก็บไว้หาของป่ากิน กันหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ก็ไม่เห็นแล้ว อืมได้เลือดเลย ต้องค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ หายไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาแน่ครับเอาอาหารกัน มาให้เสื้อผงเสื้อผ้า นะครับ ต้องมาดีๆหรือไม่ก็มาแขวนทิ้งไว้เผื่อเขาจะมาหยิบไปแต่ลักษณะที่ผมเจอบนเนี้ยอาจจะมาหาลูกไม้เนี่ย นะครับ เจอไหม เป็นผลไม้ป่าแต่ผมเองไม่กล้ากินนะครับแต่ว่าชน ป่าคนป่าแบบเนี้ยเขารู้นะครับว่าไหนกินได้ไม่ได้ นะ เดี๋ยวจะหาทางเดินลงไปด้านล่างก่อน นะครับพี่ ทางรกมากพี่ตอนนี้ เมื่อกี้คือผมถอยนะเพราะว่ากลัวเป็นอันตรายเพราะว่าเขาเนี่ย จะเหมือนจะมาจู่โจมผมแล้ว นะครับ รอบหน้าก็คงต้องหาเพื่อนมาด้วยกัน โอเคนะพี่ๆเดี๋ยวไงผมขออนุญาตหาทางเดินลงไปด้านล่างก่อนนะครับเดี๋ยวไงผมจะคอยไปอัปเดตด้านล่างเลยนะครับพี่ๆเดี๋ยวไงเอาไว้เจอกันด้านล่างครับไป โอเคนะพี่ๆตอนนี้ เดินลงมา ถึงด้านล่าง แล้วนะครับ เดี๋ยวยังไง เนี่ย ผมขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อน เดี๋ยวผมจะลองไปดูข้างล่างนี่ไงรองเท้าผม เจอแล้ว อุ้ย ทางลื่นนะครับ โอเคครับพี่ๆเพื่อนๆเดี๋ยวไงผมขออนุญาตเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะครับ ไม่แน่อาจจะลงไปดูด้านล่างสำรวจถ้ำด้านล่างดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไงไว้เจอกันครับ หาเดินไป ทางซ้ายก่อน เนี่ยผมเดินไปดูตรงนู้นอ่ะมันไม่มีใครไงแต่พอเราผมกำลังจะ ขึ้นมาด้านเนี้ย มันเจอเขาวิ่งไปทางเนี้ย วิ่งกันไปสองคนสามคน แล้วนี่ก็คือบาดแผลที่ล้มจากการวิ่งหนีเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ช่วงขาเนี่ยจะเป็นแผลแล้วก็ตรงปวดตรงนี้นะครับปวดน่อง ไม่รู้ว่า พลิกหรือว่าเคล็ดนะครับ โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยวไงผมขออนุญาตเดินทางลงด้านล่างก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่ๆ เพื่อนๆครับตอนนี้เนี่ยผมนะครับ ได้ลงมาถึงอย่างด้านล่างแล้วนะครับ คือแบบไม่ไหวจริงๆนะครับวิ่งล้มเมื่อกี้คือปวดตรงนี้มากนะครับผมเนี่ยจึงจะขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วก็ คนป่าหรือว่ามนุษย์ถ้ำเนี่ยก็ไปทางไหนแล้วผมก็ไม่รู้นะครับตั้งแต่วิ่งไล่กวดผมผมวิ่งมาแอบตรงนั้นปุ๊บเหมือนเขาจะไม่เจอผมแล้วอาจจะเจอแต่ว่าไม่เข้ามาทำร้ายร่างกายผมนะครับเขาวิ่งลงมาด้านล่างแล้วผมเดินตามมาก็ไม่เจอแล้วนะครับ ก็โอเคครับพี่ๆเพื่อนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเนี่ยให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ